สิบนิ้วของผมขอพนมก้มกราบสวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่หกธันวาคมก่อนอื่นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยทุกวันนะครับ